น้ำหอม ใจเย็นก่อน ลงมาก่อนน้ำหอม ใจเย็น ลงมาก่อนขอร้อง ใจเย็นก่อน ลงมาก่อนขอร้องอ่ะน้ำหอม
ลาก่อนนะ ดาว
น้ำหอม มึงใจเย็นๆ เรา น้ำหอม